สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่จวนก็จะมาคุยเรื่องการเปลี่ยนแอดนะคะใน Twitter นะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะจะทำยังไงจะเปลี่ยนชื่อยังไง ชื่อแอดยังไงใน Twitter นะคะ วันนี้พี่จวนมีคำตอบค่ะ เรามาดูกันค่ะนี่นะคะเราไปที่ Twitter กันค่ะ เมื่อเรามาที่ Twitter เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ไปดู รูปโปรไฟล์เราตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาที่บัญชีของคุณเนี่ยนะคะ พอมาที่บัญชีของคุณเสร็จปั๊บเรามาดูที่ข้อมูลบัญชีนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ ข้อมูลบัญชี เห็นไหมคะ ชื่อ ของเรานี่ชื่อแอดของเราพี่จวนจ้านะคะ พี่จวนจ้าก็จะเปลี่ยน นี่นะคะ อันนี้ชื่อปัจจุบันของเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนชื่อใหม่เราก็เปลี่ยน จวนจ้า จวนจ้ามีคนใช้นะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นจวนพี่จวนก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นลองดู นี่ใช้ได้นะคะ เสร็จปั๊บ พอเราเปลี่ยนเสร็จเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นไปเลยนะคะ เสร็จสิ้น แค่นี้ง่ายๆนะคะสำหรับการเปลี่ยนชื่อแอดใน Twitter นะคะ เอาไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ